ครั้งแรกไม่ดีครั้งสองให้อีกครั้งสามไม่ดีครั้งสี่ให้อีก ให้ไปทุกวันแหละ นะแล้วเดี๋ยวอัลลอฮฺตะอาลาเปิดใจให้นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าลายะฮิลลู ลิมริอินอัยยะฮยุรอลิอะคีฟาวกอซะลาซินยาลินยันตะกิยานิฟะยุริดุฮาซาวะยุริดุฮาซาวะค็อยรุมันลาซียับดะอุบิสสลามไม่อนุญาตให้มุสลิมเนี่ย ทะเลาะกันเกินกว่า3 วัน โดยสภาพที่มาเจอหน้ากันแล้วก็ผิดหน้าเบือนหน้ากัน แต่ว่าคนที่ดีที่สุดในสองคนที่ทะเลาะกันเนี่ย คือคนที่เริ่มให้สลามก่อน เห็นไหมดูอิสลามหาทางออกให้นะ เราจะไปทำดีอย่างอื่นบางทีเราเขิน ให้สลาม แล้วเดี๋ยวความผูกพันแล้วก็ความสมานฉันท์มันจะเกิดขึ้นนี่เป็นฮิกมะห์ส่วนหนึ่งจากการให้สลาม แล้วไอ้การให้สลามนั้นเป็นสุนัต ความหมายคือใครไม่สลามอัลลอฮฺตะอาลาก็ไม่ได้เอาโทษอะไรหรอก แต่ว่ามองแล้วว่ามารยาทไม่ดี ถ้าคำพื้นบ้านบอกไอ้นี่นิสัยไม่ดี ไม่เอาสุนนะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาใช้ แล้วลักษณะอย่างนี้แหละ จนกระทั่งว่าคนไม่ใช่มุสลิมเนี่ยเขานำไปใช้ เห็นไหม เวลาเข้ามาหาเสียงตามมัสยิดเนี่ย เขาเกิดอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ เราก็ดีใจปรบมือกัน เขานำไปใช้แล้วนะ ถ้ามุสลิมไม่ใช้ แล้วก็ศาสนาอื่นเอาไปใช้เนี่ย ความรู้สึกมุสลิมว่าเอ๊ะ แบบฉบับของนบีที่สอนให้ปฏิบัติแต่เราไม่ปฏิบัติแล้วศาสนาเอาไปใช้เนี่ย เกิดความละอายเกิดขึ้น คราวนี้ ไอการทักทายในท่านพี่น้องในปัจจุบันนี้เราต้องยอมรับโลกที่มันก้าว กระโดดจนกระทั่งเราก้าวไม่ทัน แต่เราพวกเราไม่มีพวกเรารุ่นที่เขาเรียกว่า รุ่นมาลิกินมุด มาจะมาเยี่ยมแล้ว ใกล้ๆแล้ว แต่ยุคใหม่นี่ เขาทักทายด้วยภาษา ที่มัน ประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่ๆถ้าเราไปได้ยินบางครั้งเราจะงงเอ๊ะว่านี่กิยามะฮ์เกิดขึ้นแล้วหรือไง อิซาฮุยยีตุมบิตะฮิยะตินฟะฮัยยูบิอัฮซะนะมินฮาอรุดดูฮา เมื่อพวกท่านได้ถูกให้เกียรติ ด้วยกับตะฮิยะห์หนึ่งตะฮิยะห์ของอิสลามก็คืออัสสลามุอะลัยกุม เราก็ต้องตอบรับการให้เกียรตินี้ด้วยกับเท่าเทียมที่เขาให้มา เขาเริ่มด้วยคำว่าอัสสลามุอะลัยกุม ความสันติ จากอัลลอฮ์ได้มีเหนือท่าน เราก็ตอบว่าอะลัยกุมุสสลามคือความสันติเหนือพวกท่านเช่นเดียวกัน แต่ที่ดีให้เราเพิ่มไป อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ เราเพิ่มแล้วเราได้บุญด้วย แล้วก็พ้นจากในเรื่องของฟัรดูด้วย คราวนี้คนที่เมื่อได้ยินสลามเนี่ยแยกเป็นสองประเด็นด้วยกันหนึ่งฟัรดูกิฟายะผมได้ชี้แจงท่านพี่น้องไปแล้ว คิดว่าทุกท่านก็รู้แล้วแหละแต่ว่า เป็นการตอกย้ำ ให้เกิด ความรู้สึกว่าต่อไปนี้ เราต้อง พยายามที่จะเอาแบบฉบับตรงนี้มาใช้ อย่างน้อยๆเนี่ยถ้าเรารู้ว่าเป็นพี่น้องมุสลิมด้วยกันเนี่ยเราโทรศัพท์มือถือเนี่ยปัจจุบันทุกคนมือถือเป็นกันหมดเลย แต่ผมเนี่ย รับได้อย่างเดียว แล้วก็โทรออกบางทีต้องใช้คนอื่น ในรุ่น คนที่ยุคท่านพี่น้องนะอายุมากกว่าผม คิดว่าคงไม่เก่งเรื่องโทรศัพท์แบบเหมือนคนรุ่นใหม่ แล้วก็พอเขากดมารับไม่ทันนะกดไปไม่ถูกแล้ว กดไปกดมาหายหมดเลยโทรศัพท์ คราวนี้ พอเราโทรศัพท์มือถือเนี่ยถ้าเรารู้เป็นมุสลิมเนี่ย เราเปลี่ยนจากคำว่าฮัลโหลเนี่ยมาเป็นอัสสลามุอะลัยกุมจะดีไหม พอโทรไป อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ เนี่ยมันจะดีไหมในการที่เราจะใช้คำว่าฮัลโหลซึ่งมันเป็นคำสากลแต่ไม่ใช่เป็นคำของมุสลิม เพราะงั้นต่อไปนี้เราเริ่มใหม่นะ อินชาอัลลอฮ์ว่าถ้าแม้นเป็นมุสลิมด้วยกันเนี่ย อัสสลามุอะลัยกุม และคนตอบรับก็วะอะลัยกุมุสสลาม ถ้าเขาไม่รับอัสสลามุอะลัยกุมอยู่นั่นแหละ นะเดี๋ยวเขารับเองนั่นแหละ นะ พอต่อไปต่อมาเราโทรไปเขาไม่รับแล้ว เมื่อเขาให้สลามเนี่ยถ้าเราอยู่คนเดียว เรียกว่าฟัรดูอีน ความหมายคือถ้าเราไม่ตอบรับเนี่ย คำว่าฟัรดูอีนก็คือบาป เราบาปคนเดียว คราวนี้ทำไมไม่ใช้คำว่ากะล่ะอัสสลามุอะลัยกะเพราะกะแปลว่าท่านคนเดียวถ้ากุ้มแปลว่าพวกท่าน หรือกุม คราวนี้ ต้องเข้าใจว่า ไอ้ข้างเราเนี่ย มีมาลาอิกะฮ์ร่วมอยู่ด้วย เพราะงั้นสังเกตไหมอัลลอฮฺตะอาลาให้มาลาอิกะฮ์นะคุ้มครองเราเยอะ แล้วมาลาอิกะฮ์บันทึกความดีมาลาอิกะฮ์บันทึกความชั่ว เราสังเกตสิ คนเด็กๆหรือวัยที่เขายังไม่บรรลุศาสนภาวะหรือ เด็กเล็กๆที่ยังไม่มีบาปเนี่ย อัลลอฮฺตะอาลาให้มาลาอิกะฮ์คุ้มครอง ตกบันไดจากขั้นบนมาลงขั้นล่างไม่เป็นไร รอแป๊บเดียวขึ้นมาเดี๋ยววิ่งเฉยเลย นะลองเราสิ ตกมาจากชั้นบนเรา แค่ขั้นที่3ลงมาขั้นสุดท้ายเนี่ย ดีไม่ดีไปนอนโรงพยาบาลต้องทำกายภาพบำบัด นี่แหละแสดงว่า พอเราอายุมาก ขอโทษ เราทำบาปมาก มาเลกาทนไม่ไหว นะหนีบ้าง อยู่ไม่ไหวแล้ว เพราะมาเลกาเนี่ย ก็มี เรื่องที่เกี่ยวพันกับเรื่องมาเลกาเรื่องจริงเช่นเดียวกันแต่เราจะไม่พูดถึงนาทีนี้ ที่เราบอกว่าอัสสลามุอะลัยกุมในความหมายคือ รอบข้างของเรามีมาเลกาอยู่ด้วยแม้กระทั่งเมื่อเราเข้าบ้านเนี่ย มันเป็นความสดชื่นแล้วก็เป็นการขอพร ขอดุอาจากอัลลอฮฺตะอาลาให้บ้านเรามีความสุข เช่นแต่เช้ามาเราออกจากบ้านอย่างวันนี้ผมออกทำงานแต่เช้าเลย แล้วก็กลับอาจจะ 2-3 ทุ่มนั่นแหละ แล้ว ทั้งวันไม่ได้เจอหน้าภรรยาไม่ได้เจอหน้าลูก พอไปถึงบ้านลองทำดูนะ แต่ผมยังไม่ได้ทำ นี่ที่คุยเนี่ยหมายเตือนตัวเองด้วย พอผมทำไม่ถูกเนี่ยทำไปแล้วก็เตือนผมได้ไง เพราะว่าการเตือนกันเนี่ยไม่ใช่หมายความว่า เฉพาะ ใครคนหนึ่งคนใด ทุกคนเลย อัดดีนุนนะซีฮะห์ศาสนาคือการตักเตือน สามีเตือนภรรยาได้ภรรยาเตือนสามีได้ ลูกศิษย์เตือนครูได้ครูเตือนลูกศิษย์ได้ คนอย่างนี้แหละมีผิดมีพลาด เมื่อสามีกลับไปบ้าน หรือภรรยากลับบ้านเคาะประตูอัสสลามุอะลัยกุม โอ้ยภรรยาดีใจว่าอะลัยกุมุสสลามกำลังงอนอยู่มาสักครู่นี้ แหมมึงไปตั้งแต่เช้า พออัสสลามุอะลัยกุมรู้ความหมายด้วยว่าขออัลเลาะห์ตะอาลาเมตตาเธอนะ อาจจะนึกในใจไปหน่อยว่าสุดที่รัก แหม งอนมาสกี้หายเลย ถ้าแม้ไม่มีคนละอัสสลามุอะลัยนาวะอะลาอิบาดิลลาฮิศอลิฮีน บ้านเราไม่มีคนนั่นแหละเราเปิดบ้านเราต้องการให้บ้านเรามีบารอกัตเนี่ยอัสสลามุอะลัยนาวะอะลาอิบาดิลลาฮิศศอลิฮีน นี่เป็นส่วนหนึ่งที่เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ที่นำมาเสนอก่อนจะเข้าเรื่อง พอ มาเจอท่านพี่น้องรู้สึกว่ามีอะไรอยากจะถ่ายทอดหมดเลย อ้าว ใน ข้อที่3จากเรื่องเมื่อตะกี้ว่า สามเรื่องอย่าล่าช้า เมื่อเวลาละหมาดได้มาเมื่อยานาซาได้เกิดขึ้น วันอายะมุอีซาวายดัตกุฟอันหญิงที่ พบคู่ครองที่เหมาะสม เพราะฉะนั้นถ้าคู่ครองที่เหมาะสมเลยเนี่ย ถ้าพบแล้วรีบจัดการเถอะ เพราะว่าเราอย่าอายนะ เป็นเรื่องที่น่าดีใจโดยซ้ำไป เรามีลูกสาวเนี่ย เราเจอคนดีๆเราเสนอให้ได้ แต่ไม่ใช่เสนอแบบโจ่งแจ้งจนกระทั่งว่าลูกสาวเราหมดราคานะ บรรดาซอฮาบะห์เนี่ย เคยเสนอตัวให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อุลามะจึงบอกว่าถ้าเห็นคนดี คนอาเลมที่ดีนะ ผมเน้นตรงนี้คนอาเลมที่ดีมีอีหม่านเนี่ย เรามี ลู่ทางที่ เสนอแล้วก็ทำได้ไม่ผิดต่อหลักการอิสลามแต่ประการใดแต่ลึกๆในใจพวกเราแล้วเนี่ยคนที่เป็นพ่อเป็นแม่รู้เนี่ยถ้าลูกสาวได้กับสามีที่ดีเนี่ย มันเป็นความสุข และลูกชายได้ภรรยาที่ดีมันเป็นความสุขอัลฮัมดุลิลลาห์แล้ว วันนี้เรามาเติมข้อที่7ในเรื่องกอฎออุดัยนิฮี คืออย่างนี้ท่านพี่น้องนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า นัฟซุลมุมินมุอัลละกะตุนบิไดนิฮีฮัตตายุกฎออันฮุ ซึ่งหะดีษบทนี้บันทึกโดยท่านอิหม่ามอะห์มัดอิบนุมาญะห์ติรมิซีและรายงานโดยท่านอบูฮุรอยเราะห์อยู่ในชิดนั่นแหละครับท่านพี่น้อง นัฟซุลมุมินมุอัลละกะตุนบิไดนิฮีฮัตตายุกฎออันฮุ วิญญาณหรือชีวิตของมุมินนั้นจะถูกเกี่ยวแขวนด้วยกับหนี้สินของเขา จนกว่าจะถูกชดใช้ให้ เวลาคนที่กลับไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮ์เนี่ย หรือกลับ ไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญที่สุดคือในฮักกุลอาดัมต้องไม่มีหน้าที่เขา ท่านพี่น้องต้องเข้าใจนะครับว่า เวลาเรา ทำผิดเนี่ย เราต้องรีบตะบัดตัวต่ออัลลอฮ์ เพราะเราตะบัดตัวต่ออัลลอฮ์ตะอาลานบีบอกอย่างนี้ อัตตาอิบุบินัซซัมบิกะมันลาดัมบะละ คนที่ทำผิดและสำนึกผิดเนี่ยเหมือนคนที่ไม่มีบาปสะอาดเลย แล้วท่านพี่น้องลองคิดลึกๆนะ ว่าอิสลามเนี่ยได้สอนในเรื่องที่บางคนคิดไม่ถึง เอาเราอยู่ ในกลุ่มประเทศที่เขาตัดสินโดยกฎหมายอิสลาม คนทำซีนา ยังไม่เคยแต่งงานมาเนี่ย ต้องถูกเฆี่ยน100 ครั้งแล้วในประเทศ1 ปี แล้ว คนที่ทำซีนามอซอนคือแต่งงานแล้วนิกาถูกต้องแล้ว แล้วก็ยังไป ก่อหลอกปฏิไปทำในสิ่งที่ผิดประเวณีอย่างเนี้ย ต้องถูกขว้างจนตาย แล้วคนถูกขว้างจนตายเนี่ยถามว่าบาปในดุนยานี้ก็หมด อาคิเราะห์ก็ไม่โดนลงโทษแล้ว แสดงว่าเขาสบายไหมเขาสบายแล้วเพราะดุนยาเขาสะอาดอาคิเราะห์เขาก็สะอาด มีชายคนหนึ่งมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาบอกท่านนบีว่า ท่านนบีโปรด ทำให้ข้าพเจ้าสะอาดเถิดข้าพเจ้าไปผิดประเวณีมา นบีบอกอะไรกันนี่กลับไปไปตะบัดตัวต่ออัลลอฮ์ ชายคนนี้มาอีก มาครั้งที่สอง พอครั้งที่สองนบีก็บอกว่าไว้ฮัก ความหมายคือไล่ชายคนนี้กลับไปแล้วตะบัดตัวต่ออัลลอฮ์ครั้งที่สามมาอีกนบีถามว่าซอฮาบะห์ว่าชายคนนี้บ้าหรือเปล่า จนกระทั่งชายคนเนี้ย ต้องการให้นบีชำระโทษให้เพื่อต้องการให้ตัวเองนี่สะอาดและบริสุทธิ์แล้วชายคนนี้ก็ถูกชำระโทษโดยการขว้างจนตาย ต่อมาชายคนนี้ก็ ถูกทำการละหมาดนบีไปละหมาดให้ บรรดาซอฮาบะห์ก็ถามว่าคนนี้เขาตายเพราะถูกลงโทษทำซีนานะนบีบอกว่าถ้าแม้นว่า เอาความบริสุทธิ์และผลบุญของชายคนนี้ที่เขาต้องการทำให้ตัวเขาสะอาดเนี่ยมาแจกจ่ายคนทั่วพื้นแผ่นดินก็ไม่สามารถรับได้หมดเลย หญิงคนหนึ่ง ทำซีนามอซอนเหมือนกัน มาหาท่านนบีขณะนั้นตั้งครรภ์นบีบอกว่า ผู้ปกครองเอาหญิงคนนี้ กลับไปดูแลรักษาให้ดี ความหมายคือหญิงเนี่ยจะหนีก็ได้ แต่นบีบอกเอากลับไปดูแลรักษาก่อนเพราะกำลังตั้งครรภ์ ความอีหม่านของหญิงคนนี้เนี่ย พอคลอดลูกแล้วมาหาท่านนบีอีกนบีกลับไปไปให้นมลูกไป2 ปีก่อน ความหมายอย่างนั้นนะ ไปให้นมลูกก่อนจนกระทั่งให้